ตอนตัดสินใจฆ่าเด็กนี่รู้สึกไง
คดีสุดเหี้ยมฆ่าแขวนคอครอบครัวหมอประภาสบุญทวี คดีที่ยังฝังใจใครหลายคน เพราะฆาตกรเหี้ยมเกินคน แม้แต่เด็ก10 ขวบก็ไม่เว้นชีวิต ประภาสบุญทวี นายแพทย์สาธารณสุข อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา
ชาวบ้านเขาจะเรียกหมอพาดนะให้เป็นที่เข้าใจว่าจะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะเรียกว่าหมอพาดซึ่งแกเป็นคนใจดี แกก็จะ เป็นคนไปคุยคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยเป็นคนใจดีแล้วแต่แกก็ชอบเล่น วัวชน ซึ่งเป็นเสาร์อาทิตย์แกก็จะไปเล่นวัวชน
แต่แล้วเช้าวันที่ 25 เมษายน 2540 เกิดเรื่องสะเทือนหัวใจชาวสิงหนคร เมื่อหมอประภาสผู้เป็นที่รักและครอบครัวของเขาถูกฆาตกรรมยกครัวด้วยวิธีสุดเหี้ยม หมอประภาสภรรยาและลูกชาย3 คนถูกฆาตกรรมภายในบ้านพัก2 ชั้น ภรรยาถูกรัดคอเสียชีวิตภายในห้องนอนชั้น2 ส่วนศพหมอประภาสและลูกชายถูกแขวนเรียงตามราวบันไดบ้าน
พอเข้าไปดูมันก็โอ้โหรู้สึกสลดใจแล้วก็หดหู่มากพอแกถูกฆ่าปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่ของหลักสังคมของอำเภอสิงหนคร
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ได้เบาะแสทันที
ที่เริ่มการทำก็ต้องเริ่มสืบสวนจาก ตัว คนที่อยู่ข้างเคียงต้องรู้ประวัติหมอพาดการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างก็มันจะมีคนที่แบบไม่ชอบ โจรอีกคนนึง ก็มาให้ข่าวเป็นกำนันอย่างเงี้ย บอกว่าคนทำเนี่ยคนนี้แน่นอนเลย
เบาะแสแรกชี้เป้าไปที่นายเหว่ง เขาเป็นคนในหมู่บ้านที่มีหมายจับฆ่าคนตายติดตัว ตำรวจค้นประวัติสืบหาตัวจนเจอ เจอว่าการสืบครั้งนี้กำลังหลงทาง
ซึ่งเราต้องไปเสียเวลาสืบเขาอยู่เนี่ยจนจับมาได้ วันเกิดเหตุจริงๆมันเนี่ยกินเหล้าอยู่ที่ริมทะเล กำนันคนนี้เขาเกลียดมันเขาก็ใส่ความมันอย่างเงี้ยแล้วเราเสียเวลาไปอาทิตย์แล้วเฉพาะสืบไปนี่คนเดียวแต่มันมีหมายจับฆ่าคนตาย เราก็จับมันตามหมายจับ ส่งกองปราบดำเนินคดีช่วงนั้นก็คือขาดตอนในความเป็นจริงที่เราสืบสวนคือเราเดินทางไปเส้นนี้เพราะคนมาให้ข่าว
ตำรวจต้องนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง ค่อยๆประกอบจิ๊กซอว์ทีละตัว ตั้งแต่ผู้ตายที่เกิดเหตุและพยานแวดล้อม จนเจอจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ
ร่วม 8-9 วันก็มีเราได้พยานปากเอกมาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่ง ขณะเกิดเหตุในบ้านน่ะ ลุงแกเดินเข้าไปหาหมอภาส แกเดินเข้าไปเนี่ยแกก็เห็นไอ้ ศักดิ์ปากรอ กับผู้ชายอีกคนหนึ่งใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็เห็นเด็กถูกมัด รู้แล้วว่าคนร้ายมีสองคน พอรู้ว่ามีตัวละครเข้ามาในบ้านสองคนเนี่ยเราก็จะต้องหาหลักฐานอื่นมาประกอบ ว่าคนเข้ามาในบ้านเนี่ยมันใครยังไงเราหาเส้นทางนี้ไม่ได้เราก็ไปเส้นทางในเรื่องของของที่หาย จากบ้านก็มีพระอย่างเดียว ก็ต้องไปคุยกับเจ้าวาดที่วัดว่าพระแบบนี้ใช่ไหมครับที่ หมอภาสมาสร้างมาอย่างนี้แล้วไปแจกคนนั้นคนนี้เราก็เก็บขอเขาไว้ขอพระด้วยเอาเป็นตัวอย่างมาเก็บไว้เพื่อเปรียบเทียบในกรณีที่จะเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่มาเชื่อมโยงกัน
ขณะที่ตำรวจกำลังสืบหาตัวฆาตกรฆ่ายกครัวบุญทวีอยู่นั้น ก็ได้เบาะแสเพิ่มอีกหนึ่งคดีค่ะ ตำรวจจับกุมวัยรุ่น 3 ราย ร่วมกันปล้นปั๊มน้ำมันท้องที่อำเภอปากพยูน พร้อมสาวหาประวัติหัวหน้าแก๊ง ข้อมูลที่ได้ทำตำรวจอึ้งค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะสาวไปถึงศักดิ์ปากรอ ฆาตกรฆ่ายกครัวบุญทวี ตำรวจขออนุมัติออกหมายจับด่วนที่สุด เนื่องจากศักดิ์ปากรอเป็นบุคคลอันตราย เป็นภัยต่อสังคม และเพื่อคลี่คลายคดีให้เร็วที่สุด ตำรวจตั้งรางวัลนำจับเป็นเงินจำนวน 200,000 บาท
แล้วไปจับไอ้นักเรียนม.5 มาได้ก่อน นักเรียนม.5 ก็พูดหมดอ่ะ ตอนนี้พูดง่ายเลยนะสะท้อนมาแต่ว่า นักเรียนม.5 นี่ยังเบลอเลยนะไม่กล้าดูตอนที่ว่ามันถีบเด็กตกลงมา มันก็ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรเพราะมันไม่เคยทำความผิดอะไรมาก่อน เพียงแต่เขาชวนมันมา มันก็ไม่มานึกว่าจะไม่ได้บอกมันด้วยว่าจะมาฆ่าคนบอกเดี๋ยวเอ้ยเข้าไปแล้วเดี๋ยวหมอพาดให้ตังค์เดี๋ยวมาแบ่งกันมันก็พูดแค่นี้ แต่มันเกี่ยวกับตรงที่ว่าไปบอกถามป้าเนี่ยป้าบอกว่ามันไปทันโตเรื่อยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเพื่อนที่ทันโตชื่อนี้ชื่อนี้เราให้ตำรวจที่นั่นเขาค้นเป็นรองผู้กับเขาก็ค้นก็เจอพระ เราก็มาเปรียบเทียบกันทุกอย่างก็มันก็ตรงกันหมด
กว่าจะรู้ตัวฆาตกรก็ทำตำรวจเสียเวลาไป1 เดือนเพื่อปะติดปะต่อเหตุการณ์จากวันที่เกิดเหตุ จนทำให้ศักดิ์ปากรอหนีหัวซุกหัวซุนไปได้ไกลถึงจังหวัดกาญจนบุรี
เราไปบ้านน้าเพื่อจะไปจับกุม มันหนีขึ้นรถไป กาญจนบุรี
ตำรวจตามตัวจนเจอศักดิ์ปากรอก็ไม่มีท่าทีกลัวยิ่งกรีดหัวใจแค้นของคนสิงหนครเมื่อศักดิ์ปากรอสารภาพด้วยความเย็นชาหน้านิ่งไร้จิตสำนึก
คุณลงมือเองหรือเปล่า
ลงมือเอง
คุณฆ่าเองนะ
ได้
แล้วไม่ใช่ว่าไปถึงชั้นศาลคุณก็ปฏิเสธบอกไม่ได้ทำถูกตำรวจ
ไม่
บังคับ
ฆ่ากับเราคนฆ่าคุณ เลยไม่ได้ไง
แล้วทำไมต้องฆ่าเหตุผลที่ต้องฆ่าเด็ก
จำหน้าได้
จำหน้าได้
ตอนตัดสินใจฆ่าเด็กนี่รู้สึกไง
ว่าเฉยๆ
ในปี 2540 ชื่อและหน้าของศักดิ์ปากรอถูกตีพิมพ์ลงข่าวหน้าหนึ่งทุกสำนักหลังจากที่เขาถูกจับในคดีสุดเหี้ยมฆ่าแขวนคอยกครัว5 ศพครอบครัวหมอประภาสบุญทวี เราได้คุยกับพลตำรวจตรีวีรศักดิ์มีนวานิชอดีตหัวหน้าชุดสืบสวนในคดีนี้ถึงการสาวไส้หาตัวฆาตกรอยู่นาน2 เดือน กระทั่งตามล่าศักดิ์ปากรอฆาตกรเหี้ยมได้ในที่สุด
ถามป้าเนี่ยป้าบอกว่ามันไปทันโตเรื่อยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเพื่อนที่ทันโตชื่อนี้ชื่อนี้ เสร็จแล้วก็เราให้ตำรวจที่นั่นเขาค้นเป็นรองผู้กับเขาก็ค้นก็เจอพระ เราก็มาเปรียบเทียบกันทุกอย่างก็มันก็ตรงกันหมดอ่ะ พอเราเช็คไปสุดท้ายมันหนีไปอยู่บ้านน้า ที่สงขลา เราไปบ้านน้าเพื่อจะไปจับกุม มันหนีขึ้นรถไป กาญจนบุรี
พลตำรวจตรีวีรศักดิ์เล่าถึงจุดเริ่มต้นที่ศักดิ์ปากรอวางแผนปล้นบ้านหมอประภาสมันเกิดจากความโลภจนทำให้คนหูดับตาบอดฆ่าได้แม้กระทั่งคนดีผู้หญิงและเด็ก
ฟังในวงในบ่อนงัวชนเนี่ยเขาคุยกันว่าหมอภาสเนี่ยขายงัวตัวนี้แล้ว ได้ล้านหนึ่ง ได้ใจความแค่นี้ มันก็มาเลยอ่ะไปตีความเองว่าขายได้เงิน1 ล้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนแถวนั้นเขาไม่ค่อยชอบฝากธนาคารอ่ะก็คิดว่าเงินอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไปทำเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
เป็นไง
คือเขาพูดกันบอกว่าหมอบ้านมีเงินล้านกว่า
อ๋อพูดกันว่าหมอภาสมีเงินล้านฝ่า เราเลยเอาตัวเลขอันนี้มาสวมเข้ามาจริงแล้วเนี่ยหนี้สินไม่มีใช่ไหมในการ
หน้าสื่อมวลชน
คือผมจะมามัดรวมกับพี่บ้านเลยนะแล้วแกก็วิ่ง
อืม
เข้าในห้องผมก็ตามไปเอา
เออ
นี่แต่รัดคอ
เอาเนคไทรัดคอ
แล้วก็
ตายคามือป่ะ
ตาม
ศพแรกคือภรรยาก่อน พอภรรยาเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยสักประมาณเกือบทุ่มหมอภาคก็กลับจากที่ทำงานก็มา พอมาถึงมันก็จับหมอภาค แล้วก็ขู่เงิน1 ล้านบาทอีกเหมือนเดิม จับหมอภาคได้ หมอภาคก็งงหมอภาคก็บอกไม่มียังไม่ได้ขายมันก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อมันก็บอกถ้าไม่พูดนะมันก็จะเอาลูกผูกคอนะ มันก็เริ่มทำจริงๆเลยทีนี้
เหตุผลที่ต้องฆ่าเด็ก
จำหน้าได้
จำหน้าได้
แล้วตอนตัดสินใจฆ่าเด็กนี่รู้สึกไงอะ
แล้ว
ก็เฉยๆ
เงื่อนที่เขาผูกเนี่ยเขาเงื่อนว่าเขาก็เรียกว่าเงื่อน พี่รอดหักคอ ถ้าเราดิ้นมันก็จะรัดแน่นเข้าไปแน่นเข้าไปแน่นเข้าไปเรื่อยๆ ถามว่าฝึกมาจากไหนมันตอบว่าฝึกมาจากพี่ชาย
คำสารภาพหน้านิ่งยิ่งทำให้ชาวบ้านแค้นใจรุมสาปแช่งทุกทิศทางในวันทำแผนประกอบคำรับสารภาพและในวันนั้นศักดิ์ปากรอทำทุกคนอึ้งค่ะเมื่อเขาแสยะยิ้มให้กล้องอย่างเลือดเย็น
เหมือนมันสะใจอย่างนั้น ยิ้มตอนขึ้นไปทำแผนมันก็จะเดินยิ้มธรรมดามันจะไม่ยิ้มนะ ตอนที่ทำแผนว่าโอเคมันมัดคนนี้มัดคนนั้นจับเด็กคนนี้ถีบคนนี้ลงมาพอเขาหันมาถ่ายมันก็ยิ้มอย่างเงี้ย แค่นี้ยิ้มแบบ กูดิเจ๋งกูดิอะไรแบบนี้ แกก็ยังมีแม่อยู่หมอพาดอายุเยอะแล้ว ก็บอกให้มันไหว้ ขอโทษแม่เขาหน่อยดิ พี่ยาเป็นคนพูดกับมันมันก็ไหว้ขอโทษแม่เขาหน่อยดิ มันบอกตายไปแล้วจะไหว้ไปไหว้อีกทำไมอ่ะ
5ชีวิตต้องจากไปอย่างทรมานแต่คนที่อยู่ทรมานไม่ต่างกันค่ะเมื่อได้เห็นความไร้สำนึกของศักดิ์ปากรอ คดีนี้ไม่มีเงื่อนงำไม่ใช่การล้างแค้นและไม่ใช่การฆ่าตามใบสั่งค่ะเป็นเพียงคดีปล้นที่ต้องการทรัพย์สินแต่ทำไมศักดิ์ปากรอถึงโหดเหี้ยมขนาดนี้และนี่คือคำตอบ
ก่อนหน้านี้มันเคยทำแล้วหนึ่งคดีนะแบบเนี้ย มันก็ไปจับ คน ขับรถมาแล้วมันเขาจอดรถมันก็เอามีดจี้เสร็จแล้วมันก็4คนทั้งหมดเป็นผู้จัดการปั๊ม ก็เอาเข้าไปในป่า แล้วก็ผูกแบบเงื่อนเดียวกันนี่แหละ เจ้าของปั๊มกับภรรยาก็พูดกับมันเนี่ย กับเด็กคนที่เฝ้าเนี่ยนะจนเด็กคนที่เฝ้าเนี่ยแกะเชือกให้มันก็เลยหนีกลับบ้านหมด กลับมาไอ้ศักดิ์ตบเด็กซะเละเลย ทีนี้มันก็เลยตัดสินใจต้องฆ่าในการที่มาทำหมอพาดเนี่ย มันก็เลยบอก อย่างน้อยก็จำหน้ามันได้อะพูดง่ายๆถูกไหมมัน ก็เลยฆ่าหมดเลยทีนี้ ไม่มีการเว้นไม่มีการใจอ่อนไม่มีอะไรแล้ว คือไม่มีจริงไม่มีจริงสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยนะก็คือไปได้พระไปให้เพื่อนแค่นั้นพระก็ไม่มีราคาอะไร
ศักดิ์ปากรอรับกรรมในเรือนจำ 16 ปีและถูกปล่อยตัวออกมาค่ะ แต่กรรมของเขายังชดใช้ไม่หมด หลังพ้นคุกได้ 3 ปี แม้ว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อสลัดคราบเหี้ยมเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เขาถูกยิงตายในที่สุด และไม่สามารถตามล่าหาตัวคนยิงได้